โลกของเราคือก้อนหินขนาดเล็กที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศอันกว้างใหญ่ไพศาล มนุษย์เรามักสงสัยอยู่บ่อยครั้ง ว่าเราอยู่เพียงลำพังในจักรวาลแห่งนี้หรือไม่ ซึ่งคำถามนี้เกิดขึ้นมาปีแล้วปีเล่า และเมื่อเรายิ่งค้นหาก็ดูเหมือนว่าเราจะยิ่งมีโอกาสได้พบเจอกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทุกปี การค้นหาสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้กับเรามากที่สุด ไม่ว่าจะภายในระบบสุริยะหรือไกลกว่านั้น ก็ทำให้เราเริ่มมีความหวังที่จะได้เห็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบต่างๆ ไล่ไปตั้งแต่แบคทีเรียไปจนถึงสิ่งมีชีวิตที่มีความสลับซับซ้อน และนี่คือ สิบ หลักฐานที่น่าทึ่งเกี่ยวกับการค้นพบมนุษย์ต่างดาวในปีคศสองพันยี่สิบ หรือว่ามนุษย์ต่างดาวจาก Proxima Centauri ต้องการจะติดต่อกับเรา มันเป็นสัญญาณตอบกลับที่แปลกพิลึกจากห้วงอวกาศอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมปีคศสองพันยี่สิบ นักวิจัยประกาศว่าพวกเขาได้ตรวจจับบีมพลังงานลึกลับในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ย่านความถี่วิทยุที่ เก้าร้อยแปดสิบ เมกะเฮิรตซ์ ที่มีทิศทางมาจากดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้เคียงกับเรามากที่สุดในระยะ สี่จุดสอง ปีแสง นั่นก็คือ Proxima Centauri ระบบดาวดวงนี้ประกอบไปด้วยดาวเคราะห์จำนวนสองดวง ดวงหนึ่งเป็นดาวแก๊สยักษ์อีกดวงหนึ่งเป็นที่น่าสนใจของนักวิทยาศาสตร์ นั่นก็คือดาวเคราะห์หินที่มีขนาดใหญ่กว่าโลกถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แถมยังตั้งอยู่ภายในเขตอาศัยได้รอบดาวฤกษ์แม่ของมันอีกด้วย นี่ก็หมายความว่ามีโอกาสที่น้ำจะสามารถคงรูปเป็นของเหลวอยู่ได้ที่นั่น บีมพลังงานที่ส่งออกมานี้ไม่สามารถอธิบายถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยภายในคลื่น แล้วมันยังมีความสัมพันธ์กันกับการเคลื่อนของดาวเคราะห์ภายในอีกด้วย นักวิจัยรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่ค้นพบนี้ อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ให้เหตุผลอธิบายออกมาอย่างระมัดระวัง และไม่ด่วนสรุปว่านี่คือสัญญาณของมนุษย์ต่างดาว เนื่องจากมีความเป็นไปได้ที่แหล่งพลังงานนี้ อาจมาจากดาวหาง เมฆไฮโดรเจน หรือแม้แต่เทคโนโลยีของมนุษย์ด้วยกันเอง ดังนั้นนักวิจัยจึงวิเคราะห์เพิ่มเติมกันต่อไป เพื่อให้มั่นใจว่ามนุษย์ต่างดาวกำลังโทรหาเราอยู่จริงๆ มีความเป็นไปได้สูงว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ภายในเมฆของดาวศุกร์ นักชีววิทยาได้เขียนข้อสงสัยของตนเองบนทวิตเตอร์ในช่วงเดือนกันยายนปีคศสองพันยี่สิบ ว่าเป็นไปได้ว่าหลักฐานที่พบอาจจะมาจากกิจกรรมของสิ่งมีชีวิตในชั้นเมฆบนดาวศุกร์ หลักฐานที่ว่านี้ก็คือฟอสฟีน ซึ่งเป็นแก๊สพิษที่หาได้ยากมากแม้แต่บนโลก และมีความสัมพันธ์กันกับการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นได้อยู่ภายในดาวนรกแห่งนี้ที่พื้นผิวมีอุณหภูมิสูงถึง สี่ ร้อยหกสิบสี่ องศาเซลเซียส และเหนือขึ้นไปเป็นเมฆกรดซัลฟิวริก ซึ่งไม่เป็นมิตรต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกส่วนใหญ่ แต่ทีมงานก็พยายามหากันต่อเพื่อพิสูจน์ให้ได้ว่า สิ่งมีชีวิตจะสามารถดำรงอยู่ภายในดาวศุกร์ได้หรือไม่ พวกเขาได้ใช้กล้องโทรทัศน์เจมส์เคลิร์กแม็กเวลที่อยู่ในฮาวาย และกล้องอัตาคามา Large Millimeter Submillimeter Array ในชิลี หันหน้าไปยังดาวศุกร์เพื่อตรวจหาเบาะแสอันเป็นเอกลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ภายในชั้นเมฆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ระดับความสูงเหนือพื้นผิว ห้าสิบ กิโลเมตรขึ้นไป ที่พบว่าบริเวณแห่งนี้มีทั้งแรงดัน และอุณหภูมิที่ใกล้เคียงกับโลกมาก และเป็นไปได้ที่แบคทีเรียอย่างที่เราทราบกันดีว่ามันสามารถเจริญเติบโตอยู่ได้ในสภาวะแวดล้อมที่สุดขั้วได้ จะสามารถดำรงอยู่ได้ในชั้นเมฆของดาวศุกร์ อีกทั้งทีมวิจัยยังอ้างว่านั่นเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงกิจกรรมที่เกิดจากแมลงอวกาศที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก โอมัวมัวยังคงเป็นสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ต่างดาว ในปลายปีคศสองพันสิบเจ็ด นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบวัตถุอวกาศประหลาดเดินทางพุ่งผ่านระบบสุริยะของเราไป พวกเขาตั้งชื่อมันว่าโอมัวมัว โดยคำดังกล่าวเป็นคำเรียกใช้ในภาษาของชาวฮาวายแต่เดิม ที่มีความหมายว่าสเกลหรือผู้สอดแนม โดยการระบุเอกลักษณ์ของมันพบว่ามันเดินทางมาจากนอกระบบสุริยะที่มาจากดาวดวงอื่น อีกทั้งภายหลังการเฝ้าติดตามวิถีการเคลื่อนที่ของมันยังพบอีกว่ามันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งจากพลังงานลึกลับบางอย่างที่ผลักมันทำให้มันเคลื่อนที่เร็วขึ้นแล้วพุ่งหนีออกจากระบบสุริยะของเราไปแบบผิดสังเกตจนถึงตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงไม่มั่นใจว่าอะไรที่ทำให้มันเคลื่อนที่ในลักษณะเช่นนั้น อาวีโลฟนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้เสนอว่าสิ่งที่เราคิดว่านี่คือดาวหางบางทีมันอาจจะเป็นยานสำรวจของมนุษย์ต่างดาวที่มีใบเรือกว้างและบางเพียงไม่กี่มิลลิเมตรและใช้โฟตอนจากแสงดวงอาทิตย์มาเป็นการขับดันให้กับยานได้หลุดพ้นออกมาจากระบบสุริยะในขณะที่นักวิทยาศาสตร์ท่านอื่นๆเชื่อกันว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นไปได้และชี้ให้เห็นว่าการขับดันนี้อาจมาจากน้ำแข็งไฮโดรเจนที่เกาะอยู่กับโอมัวมัวอาได้ละลายออกไปในทิศทางที่ทำให้ดูเหมือนกับว่ามาจากเครื่องยนต์จรวดเสียมากกว่าอย่างไรก็ตามเดือนสิงหาคมในปีคศสองพันยี่สิบ อาวีโลบได้โต้แย้งไปว่าน้ำแข็งไฮโดรเจนนั้นร้อนได้ง่ายอยู่แล้วแม้แต่ภายในอวกาศระหว่างดวงดาวที่มีสภาพเย็นจัดดังนั้นมันควรระเหิดหายไปจนหมดก่อนที่โอมัวมัวจะเดินทางมาเยือนโลกของเราและดูเหมือนว่าการอภิปรายนี้จะยังคงดำเนินต่อไปแม้ว่าวัตถุลึกลับก้อนนี้จะหนีออกไปจากระบบสุริยะของเราแล้วก็ตาม กองทัพเรือสหรัฐยืนยันว่าวิดีโอ ยู เอฟ โอ นั้นเป็นของจริง ขณะที่เรายังคงมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยังคงคลุมเครือเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างดาว แต่จากข่าวนี้ดูเหมือนว่าเราจะมีหลักฐานที่ปรากฏชัดเจนว่านี่อาจเป็นเทคโนโลยีของเอเลี่ยน นับตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา ก็มีภาพหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวกับวัตถุบินได้ที่ไม่สามารถระบุได้ หรือที่เรียกว่า ยู เอฟ โอ ผุดขึ้นมามากมาย และผู้คนส่วนหนึ่งก็เชื่อว่าโลกของเราได้เคยถูกเยี่ยมเยือนมาแล้วหลายต่อหลายครั้งจากสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้า อย่างไรก็ตามในปัจจุบันภาพหลักฐานส่วนใหญ่ที่อ้างนั้นมักถูกหักล้างไปหมดแล้ว ในการให้เหตุผลว่านั่นคือความเข้าใจผิด หลอกลวงหรือแม้แต่สิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ที่ทำให้ดูสับสน อย่างไรก็ตามข่าวของการค้นพบ ยู เอฟ โอ ก็กลับมาเป็นกระแสอีกครั้งในเดือนเมษายนปีคศสองพันยี่สิบ เมื่อกองทัพเรือสหรัฐได้เผยแพร่ภาพวิดีโอที่นักบินของตนได้ถ่ายไว้ได้ โดยวัตถุลึกลับดังกล่าวไม่มีปีกและเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียง ซึ่งเอกลักษณ์ดังกล่าวก็ดูไปคล้ายกับสิ่งที่เราเข้าใจว่ามันคือเครื่องจักรของเอเลี่ยน แม้ว่าวิดีโอดังกล่าวจะเป็นของจริง แต่ผู้คนยังคงหวั่นๆอยู่ โดยซาร่าสโคนักข่าวอิสระ เธอได้หยิบประเด็นการถกเถียงนี้ พูดเอาไว้อยู่ในหนังสือของเธอที่มีชื่อว่าพวกเขาอยู่ที่นี่แล้ว วัฒนธรรมของ ยู เอฟ โอ และทำไมเรายังเห็นจานบิน หลังจากตัดสินใจตรวจสอบหลักฐานของกองทัพเรืออยู่พักใหญ่ สโคก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าสิ่งที่เห็นอยู่นี้ คือยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวจริงๆหรือไม่ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็ได้นำพาเธอไปพบกับเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวมากมายยิ่งขึ้น และได้พูดคุยกับเหล่าสาวกแนวหน้าของผู้ที่เชื่อในเรื่อง ยู เอฟ โอ อยู่บ่อยครั้ง รวมถึงถกประเด็นในเรื่องพื้นฐานความเชื่อของเราที่อยู่เหนือกว่าสิ่งที่เรารู้ ทางช้างเผือกอาจเต็มไปด้วยโลกของมหาสมุทร โลกมหาสมุทรถูกจัดว่าคือดาวเคราะห์หรือดวงจันทร์ที่มีน้ำอยู่เป็นจำนวนมากบนพื้นผิวหรือใต้ผิวดาวและพบว่ามันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจที่ไม่สามารถพบเห็นได้ทั่วไปภายในระบบสุริยะและเห็นได้ชัดเลยว่าแม้แต่โลกของเราก็ยังคงเป็นหนึ่งในนั้นในขณะที่ดวงจันทร์ยูโรปาของดาวพฤหัสบดีก็พบว่ามีทะเลที่กว้างใหญ่ที่ซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกน้ำแข็งที่หนาแน่นรวมถึงดวงจันทร์เอนเซลาดัสของดาวเสาร์ที่พบว่ามีน้ำพุร้อนพ่นออกมาสู่ภายนอกด้วยความเย้ายวนใจนี้จึงทำให้ชุมนุมนักดาราศาสตร์อยากที่จะส่งยานอวกาศไปลงจอดบนดวงจันทร์ทั้งสองดวงนี้ซึ่งคาดว่าจะเกิดในช่วงทศวรรษที่ สองพันสามสิบ โดยลึกๆแล้วก็หวังว่าจะได้พบเจอสิ่งมีชีวิตที่แอบแฝงอยู่ภายในเปลือกของมหาสมุทรนั้นๆสำหรับโลกมหาสมุทรที่อยู่นอกระบบสุริยะก็ยังคงเป็นที่น่าสนใจสำหรับนักดาราศาสตร์อยู่และในเดือนมิถุนายนปีคศสองพ พันยี่สิบ นักวิจัยได้ศึกษาดาวเคราะห์นอกระบบเป็นจำนวน ห้าสิบสาม ดวง ที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลก โดยมีตัวแปรต่างๆที่คล้ายกัน ได้แก่ขนาด ความกว้าง วงโคจร อุณหภูมิพื้นผิว มวลและระยะห่างจากดาวฤกษ์ ก็พบว่าประมาณหนึ่งในสี่ของดาวเคราะห์ทั้ง ห้าสิบสาม ดวงนั้น อยู่ในสภาพเงื่อนไขที่เหมาะสม และเป็นโลกที่เต็มไปด้วยมหาสมุทร จากตัวอย่างการศึกษานี้ก็ชี้ให้เห็นว่า ดาวเคราะห์ที่เหมือนกับโลกอาจมีอยู่เป็นจำนวนมากภายในกาแล็กซี และพบเห็นได้บ่อยจนเป็นเรื่องธรรมดา บางทีมนุษย์ต่างดาวอาจหายใจได้ในอากาศที่เต็มไปด้วยไฮโดรเจน มนุษย์โลกส่วนใหญ่ต้องการออกซิเจนเพื่ออยู่รอด แต่ออกซิเจนไม่ใช่เป็นสิ่งที่พบได้ทั่วไปในจักรวาล โดยมันประกอบขึ้นมาเป็นเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสสารปกติที่มีอยู่ทั้งหมดในจักรวาล ในขณะที่กว่า เก้าสิบสอง และ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้น คือไฮโดรเจนและฮีเลียม รวมถึงดาวเคราะห์แก๊สอย่างดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ ที่พบว่ามันถูกสร้างขึ้นจากธาตุเหล่านี้ จากการศึกษาในเดือนพฤษภาคมปีคศสองพันยี่สิบ นักวิทยาศาสตร์ได้นำเอสเชอริเชียโคไลหรืออีโคไลซึ่งเป็นแบคทีเรียที่พบได้ในลำไส้ของสัตว์หลายชนิด รวมทั้งในมนุษย์มาทดลองและพยายามดูว่าพวกมันสามารถอยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันได้ไหม โดยจุลินทรีย์ดังกล่าวเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสามารถดำรงอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ไม่มีออกซิเจนได้ ดังนั้นเมื่อเติมอากาศด้วยไฮโดรเจนบริสุทธิ์หรือฮีเลียมบริสุทธิ์เข้าไป พวกมันก็ยังสามารถเจริญเติบโตได้ แม้ว่าจะมีอัตราที่ช้ากว่าปกติก็ตาม ผลการวิจัยชี้ให้เห็นว่าเมื่อเราต้องการค้นหาสิ่งมีชีวิตในจักรวาลอื่น เราก็ควรคำนึงถึงสถานที่ที่มีลักษณะไม่เหมือนกับโลกด้วย สิ่งมีชีวิตสามารถอาศัยอยู่รอบๆหลุมดำได้ เมื่อต้องการออกล่าหาชีวิตบนดาวดวงอื่น นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่มักยึดติดกับสิ่งที่พวกเขารู้ นั่นก็คือต้องตามหาดาวเคราะห์ที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลก และโคจรอยู่ในระยะห่างเดียวกัน แต่ในอีกสถานที่หนึ่งที่มีตัวแปรที่แตกต่างจากระบบดาวฤกษ์อื่นๆ ซึ่งเป็นสถานที่แปลกใหม่และอาจเป็นไปได้ว่าจะมีดาวเคราะห์โคจรอยู่ในนั้น นั่นก็คือบริเวณรอบๆหลุมดำ เมื่อมองแวบแรกสถานการณ์ดังกล่าวอาจดูเหมือนไร้สาระ แต่มันตรงกันข้ามโดยปกติภาพของหลุมดำมักทำให้เราเข้าใจว่ามันเป็นปีศาจร้ายจอมตะกะ ซึ่งดูดกินทุกอย่างรอบตัวหรือแม้กระทั่งแสง แต่จากการศึกษานี้แสดงให้เห็นว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด และมันอาจให้กำเนิดชีวิตได้ด้วย นักดาราศาสตร์พบว่าดาวเคราะห์ที่มีวงโคจรที่เสถียรและอยู่ในระยะที่ห่างพอเหมาะ ก็เป็นไปได้ว่าดาวเคราะห์ดวงนั้นจะได้รับพลังงานจากการแผ่รังสีของหลุมดำได้ ซึ่งจะทำให้สภาพพื้นผิวของดาวอบอุ่นพอที่สิ่งมีชีวิตใดๆก็ตามในนั้นจะสามารถวิวัฒนาการขึ้นมาได้ มนุษย์ต่างดาวกว่า หนึ่งพัน อารยธรรมกำลังมองดูพวกเราอยู่ ขณะที่เรากำลังตามล่าหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกอยู่นั้น สิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง จงจำไว้ว่าเราอาจไม่ใช่ผู้เดียวที่ทำเช่นนั้น ในเดือนตุลาคมปีคศสองพันยี่สิบ นักวิจัยได้จัดทำแผนผังดวงดาวจากบัญชีรายชื่อดาวฤกษ์ใกล้เคียงเป็นจำนวน หนึ่งพันสี่ ดวง ที่พบว่าน่าจะอยู่ในตำแหน่งอันเหมาะสมต่อการสังเกตการสิ่งมีชีวิตบนโลก ลิซ่า คาวเทเนเกอร์ผู้ร่วมเขียนงานศึกษาชิ้นนี้อธิบายว่า ถ้ามีมนุษย์ต่างดาวที่ฉลาดอยู่ที่นั่น พวกเขาก็ควรมองเห็นสัญญาณของชีวมณฑลในชั้นบรรยากาศบนโลกของเราได้แล้ว โดยการใช้เครื่องมือสังเกตการที่คล้ายกันในการมองหาวงโคจรที่เคลื่อนผ่านในระบบดาว โดยบนโลกเป็นที่รู้จักกันในวิธีการเคลื่อนผ่านทางดาราศาสตร์ หากใช้วิธีนี้ผู้สังเกตการจากต่างดาวที่มีเทคโนโลยีก้าวไกล ก็สามารถเห็นลายลักษณ์อันโดดเด่นของออกซิเจนและน้ำในชั้นบรรยากาศโลกของเราได้ และพวกเขาจะประเมินว่าสถานที่แห่งนี้แหละที่เหมาะสำหรับเป็นบ้านให้กับสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ มนุษย์ต่างดาวส่วนใหญ่น่าจะตายไปแล้ว ในขณะที่เราชอบจินตนาการว่ากาแล็กซี่ของเราเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่มีเทคโนโลยีอันทันสมัยที่สามารถติดต่อกับเราได้ แต่ในอีกด้านหนึ่งเราก็ควรตระหนักให้ดีว่าวัฒนธรรมนั้นสามารถล่มสลายได้เช่นกันแม้จะอยู่มาอย่างยาวนาน นี่ก็หมายความว่าสังคมในจักรวาลเป็นจำนวนมากก็น่าจะกลายเป็นฝุ่นไปเกือบหมดแล้ว จากแบบจำลองที่เผยแพร่ในเดือนธันวาคมปีคศสองพันยี่สิบ นักวิทยาศาสตร์ได้คำนวณค่าปัจจัยต่างๆไปใส่ไว้ในบัญชีรายชื่อของระบบดาวฤกษ์ที่คล้ายกับดวงอาทิตย์และมีดาวเคราะห์ที่คล้ายกับโลกอาศัยอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความถี่ของการเกิดซูเปอร์โนวาที่มาพร้อมกับรังสีอันตรายระยะเวลาที่มีสิ่งมีชีวิตสามารถวิวัฒนาการให้มีสติปัญญาได้และแนวโน้มที่สิ่งมีชีวิตจะทำลายกันเองด้วยเครื่องมือของตนเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้เมื่อรวมกันอยู่ภายในแบบจำลองเดียวกันและภายในระบบดาวฤกษ์จำนวนมากก็พบว่าความน่าจะเป็นสูงสุดของสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นในทางช้างเผือกเมื่อประมาณ ห้าพันห้าร้อย ล้านปีที่แล้วก่อนที่โลกของเราจะก่อตัวขึ้นบ่งชี้ว่าจนถึงในตอนนี้สหายสังคมของสติปัญญาที่ชาญฉลาดของเราภายในทางช้างเผือกส่วนใหญ่ได้หายไปหมดแล้ว เราควรเปิดใจให้กว้างเพื่อค้นหาสิ่งมีชีวิตต่างดาว สมองของมนุษย์มีข้อจำกัดมากมาย เรามักหลงผิดอยู่กับอคติทางความคิด ภาพลวงตาและปิดหูปิดตาตัวเอง ต่อสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าจะได้เห็น คำถามหนึ่งที่มีการค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวมาโดยตลอดก็คือ เราสามารถยอมรับกับความแตกต่างของสิ่งมีชีวิตต่างดาวเหล่านี้บนโลกของเราได้แล้วหรือยัง นักวิชาการได้เคยประเมินถึงสิ่งที่ไม่คาดคิดเช่นนี้เอาไว้มานานแล้ว โดยพยายามไม่ให้ทฤษฎีไปมีอิทธิพลอยู่เหนือต่อสิ่งที่ยึดถือมากเกินไป ชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงอื่นอาจไม่ได้ให้เบาะแสที่เป็นลายลักษณ์ทางชีวภาพเด่นชัดมากนักบนผิวดาวทำให้ยากมากต่อการสังเกตการของเราเพื่อค้นหาสิ่งมีชีวิตโดยตรงนักมนุษยวิทยาและนักประวัติศาสตร์วิทยาที่สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์อธิบายว่าเราต้องหมั่นฝึกฝนตัวเองเพื่อทำให้คุ้นเคยกับสิ่งแปลกใหม่อยู่เสมอพยายามมองดูตัวเราผ่านสายตาของมนุษย์ต่างดาวดูบ้างว่าเขาจะเห็นอะไรในตัวเราโดยวิธีนี้จะทำให้เราเข้าใจตัวเองของเราได้ดียิ่งขึ้นผ่านมุมมองจากภายนอกซึ่งเป็นไปได้ว่าพวกเขาก็อาจใช้เงื่อนไขสภาพของตัวเองในการตามหาพวกเราอยู่เช่นกันการตามหาซึ่งกันและกันด้วยความเข้าใจที่แตกต่างกันนั้นย่อมยากที่จะพบเห็นกันได้เหมือนกับสะพานคู่ที่ทอดยาวขนานกันไปโดยไม่มีวันรู้จบ ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจาก Animal Presents